ช่วงนี้ค่ะมีข้าวดีสำหรับคนที่ชอบทำอาหารอ่าอย่างพี่สมอูเนี่ยชอบแน่นอน
ชอบกินด้วย
ชอบกินด้วยใช่ไหม
มัน
ชอบทำอาหารด้วยอ่ะพอทางว่าชอบแล้วเดี๋ยวลองเลยว่าจะคุณสมบัติเนี่ยพร้อมหรือไม่
ใช่ อ่าต้องแล่ลาวถ้าปะนัน
เพราะว่าตอนนี้ค่ะทางสมาคมภัตตาคารไทยนะเขาเตรียมจัดประกวดแชมป์ข้าวแกงไทยสู่สากลค่ะเพื่อจะมุ่งให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของการท่องเที่ยวไทยนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามได้จากฟาด้ามาบอกข่าวค่ะ
อืม
ทุกคนคะมีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วค่ะ ปลายเดือนตุลาคมนี้จะมีงานใหญ่ Thai Curry and Rice Global Challenge หรือว่าแชมป์ข้าวแกงไทยสู่สากล โห ฟังชื่อก็ปังแล้วค่ะ มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ โดยสมาคมภัตตาคารไทยนะคะ เขาจะจับมือกับททท ไลน์แมน วงใน ซี พี แล้วก็อีกหลากหลาย จัดการแข่งขันแกงไทยให้โกอินเตอร์กันไปเลยค่ะ เขาตั้งใจนะคะที่จะดันข้าวแกงไทยเนี่ยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของไทย ไม่ใช่แค่ร้านหรูๆนะคะ แต่ว่าเป็นรสชาติบ้านๆที่นักท่องเที่ยวจะต้องลองให้ได้ค่ะ โดยเมนูที่จะมาแข่งกันนะคะ ก็โคตรจะคุ้นเคยกันเลยค่ะ กับแกงเขียวหวาน ต้มข่าไก่ แกงเผ็ดพะแนง ไข่พะโล้เหมือนกินร้านข้าวแกงทั่วไปเลย แต่จะมาในเวทีระดับโลกค่ะทุกคน งานนี้นะคะเขาจัด สาม วันค่ะที่ห้างฟีนิกซ์ประตูน้ำเปิดให้เจ้าของร้านข้าวแกงกับเชฟโรงแรมมาประชันกันเลยค่ะ แอบกระซิบว่ารางวัลไม่น้อยเลยนะคะ หนึ่งแสนบาท รองลงมาก็ ห้าหมื่น ไปจนถึง หนึ่งหมื่น แถมมีรางวัลพิเศษอีกเพียบเลย โครงการนี้นะคะเขายังสอดคล้องกับทททค่ะ ที่จะมีการติดป้าย Trust ให้กับร้านอาหาร เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว เป็นการผลักดันให้ข้าวแกงไทย เป็นวัฒนธรรมอาหารระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ